YouTube สวัสดีค่ะป้าเพรชชี่ Channel มาแล้วนะคะ วันนี้นะคะก็จะพามาทำของหวานกันนะคะ แต่เป็นของหวานแบบกินแล้วไม่อ้วนนะคะ จะเหมาะมากเลยกับช่วงนี้กับป้าเพรชชี่กับลุงคริสนะคะ เพราะช่วงนี้เราจะอืดๆกันหน่อยนะคะ ก็เมนูนั้นก็คือ พุดดิ้งโยเกิร์ต อินเลิฟ นะคะ จะออกมาเป็นยังไง เดี๋ยวเราไปดูส่วนผสมและวิธีทำกันเลยนะคะ เดี๋ยวเรามาชิมไปด้วยกันเลยค่ะ ค่ะขั้นตอนนี้นะคะเราก็มาผสมส่วนผสมของเรานะคะ อันนี้โยเกิร์ตของป้าเพรชชี่นะคะ ป้าใช้ประมาณ ถ้วยครึ่งนะคะ เพราะว่าป้าจะทำให้พอดีกับสองที่นะคะ นี่ค่ะ โยเกิร์ตลงไปเลยนะคะ ส่วนแฟนทางบ้านนะคะ ถ้าจะทำเยอะนะคะ ก็เพิ่มโยเกิร์ต สองสาม ถ้วยได้ค่ะ แล้วแต่ปริมาณที่เราจะทำนะคะ แล้วก็ใส่นมสดลงไปนะคะ ประมาณถ้วยประมาณนี้นะคะ นี่นะคะ ให้ไปผสมให้เป็นเนื้อเดียวกันกับโยเกิร์ตของเราเลยนะคะ นี่ค่ะ นี่ค่ะ ให้เขาตีกันเป็นเนื้อเดียวกันไปเลย ถ้าเราอยากให้เขานิ่มๆมากๆนะคะ ก็ใส่นมสดเยอะๆนะคะ ถ้าเราอยากให้พุดดิ้งของเราแบบว่า นิ่มๆนะคะ นะคะ นี่ค่ะ ตีเขาเป็นเนื้อเดียวกันนะคะ ไม่ให้เขาเป็นก้อนนะคะ เขาให้เป็นเนื้อเดียวกันเลยนะคะ ทำไม่ยากค่ะ อันนี้เป็นสูตรแบบ ไม่อ้วนด้วยนะคะ นมเนี่ยนมจืดนะคะ ค่ะ ทีนี้พอป้าตีมาสักพักนะคะ รู้สึกเขาจะเป็นเนื้อเดียวกันแล้วนะคะ นี่นะคะ อันนี้นี่คือผงเจลาตินนะคะ ผงเจลาตินเนี่ยประมาณ ช้อน ช้อน ช้อนครึ่งนิดๆนะคะ นี่ค่ะ ตีเขาให้เป็นเนื้อเดียวกันเลยนะคะ ตีเขาให้เขาละลาย เป็นเนื้อเดียวกันเลย ถ้าใส่เยอะไปเขาก็จะเซ็ตตัวเร็วนะคะ นี่ค่ะ ป้าพอละไม่ใส่หมดทั้งช้อนครึ่งแล้วค่ะนะ กลัวเขาเซ็ตตัวเร็วเกินนะคะ นี่ค่ะ ทีนี้ป้าก็จะตีให้เขาเป็นเนื้อเดียวกันนะคะ ทีนี้เราต้องเตรียมภาชนะนะคะ เตรียมภาชนะไปทำให้เขาร้อนนะคะ ค่ะ เดี๋ยวป้าขอตีตรงนี้เสร็จก่อนนะคะ เดี๋ยวเราไปดูขั้นตอนต่อไปกันค่ะ ค่ะ ทีนี้นะคะ พอเราตีเขาแล้วนะคะ เราจะก็จะเอาน้ำตาลของเรามาละลายนะคะ ก็คือเอาหม้อของเรามาตั้งไฟอ่อนนะคะ นี่ค่ะ แล้วก็ใส่น้ำตาลลงไป ขนาดของน้ำตาลนี่แล้วแต่เลยนะคะ แล้วแต่เลยว่าคนทางบ้านจะกินหวานไม่หวานนะคะ แต่ถ้ากินลดความอ้วนก็อย่าไปใส่หวานมากนะคะ แล้วทีนี้เราก็ทำให้น้ำตาลของเราละลายนะคะ พอน้ำตาลเราละลายนี่ก็ คือให้ร้อนนิดๆนะคะ เพื่อให้น้ำตาลละลายนะคะ นี่ค่ะ ก็คนๆเขา ก็ พอน้ำตาลละลายนี่ก็ปิดไฟเลยนะคะ เดี๋ยวเราก็ไปทำขั้นตอนต่อไปกันค่ะ ค่ะ พอตอนนี้นะคะ น้ำตาลของเราละลายแล้วนะคะ ทีนี้เราก็จะมาตักเขาใส่พิมพ์นะคะ พิมพ์ไม่ใช่พินนะคะ พิมพ์จะเอาเป็นแบบไหนก็ได้นะคะ จะเป็นแก้วแบบนี้ก็ได้นะคะ คืออย่าไปทำให้เขาร้อนมากแค่น้ำตาลละลายพอแล้วนะคะ นี่ก็ตักใส่เลยค่ะ ใส่ภาชนะแบบไหนก็ได้ค่ะ เอาที่คนทางบ้านชอบเลยนะคะ นี่ค่ะ ตักไปเลยนะคะ แล้วทีนี้เราก็เอาไปแช่ตู้เย็นนะคะ ไปแช่ตู้เย็นให้เขาเซ็ตตัวนะคะ นี่นะคะ ก็ จะเต็มไม่เต็มนี่แล้วแต่แฟนทางบ้านเลยนะคะนี่ นี่ค่ะ จะเอาแบบไหนก็ได้นะคะ ที่เราชอบเลย ทีนี้เราก็รอให้เขาเซ็ตตัวนะคะ อันนี้ก็เหมือนกันค่ะ อันนี้เป็นพิมพ์รูปหัวใจแบบ in love เลยนะคะ ใครมีพิมพ์แบบไหนก็จัดไปเลยนะคะ อันนี้พุดดิ้ง พุดดิ้งแบบ พุดดิ้งโยเกิร์ตแบบ in love นะคะ ที่ป้าเพรชชี่บอก in love เนี่ยเพราะว่าเรามีพิมพ์หัวใจนั่นเองค่ะ นะคะ นี่ ทีนี้เราก็รอให้เขาเซตตัวนะคะ นี่ค่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันตอนเซตตัวได้เรามาตกแต่งหน้ากันนะคะ อุ้ยจะเยอะไปป่ะเนี่ย โลภมากไปนิดหรือเปล่าเนี่ย <laughs> นะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันตอนที่เขาเซตตัวเรียบร้อยแล้วนะคะ ค่ะ ตอนนี้นะคะ พุดดิ้งของเราก็เห็นไหมคะ เป็นรูปหัวใจน่ารักมากเลย ในแบบแก้วของป้าก็ตกแต่งเขาด้วยผลไม้นะคะ จะ ใช้ผลไม้แบบไหนก็ได้นะคะ เอาที่เราชอบเลย หรือเราจะเอาวิปปิ้งครีมนะคะ มากดรอบๆเขาก็ได้ แล้วแต่เลยนะคะ เอาที่เรามาร์กเลยนะคะ นี่นะคะ ตรงนี้ป้าก็จะตกแต่งเขานะคะ ก็ไม่รู้ว่าจะตกแต่งยังไงดี เป็นรูปหัวใจ อันนี้จานนี้ว่าจะให้ลุงคริสนะคะ อันนี้น่าจะเป็นแก้วของป้านะคะ ก็ ไม่รู้ว่าจะเอายังไงดี แต่งออกมาไม่สวยแล้วลุงจะกินไหม กินอยู่แล้วล่ะค่ะลุงคริสน่ะ <laughs> พูดเองเออเองเลยนะคะ ก็นะคะ ก็คงจะเอาสตรอเบอรี่วางรอบๆแล้วกันนะคะ วางรอบๆจานเอาแล้วกันนะคะ อืม กีวีลุงก็ชอบนะคะ เอาตรงนี้เลยแล้วกัน นี่ นี่นะคะ ของลุงน่าจะเป็นแบบนี้ ลุงคริสจะชอบแนวนี้นะคะ ประมาณนี้หรือเปล่านะคะ <laughs> นี่นะคะ อันนี้กีวี นี่ค่ะ ก็ตกแต่งไปเลยค่ะ เอาที่เราชอบเลยนะคะ เอาที่เราแบบว่าไอเดียนะคะ เนาะ ไอเดียเราแบบไหนก็เอาแบบนั้นไปเลย นี่นะคะ เหมือนเป็นผลไม้รวมเลยอย่างนี้นะคะ อืมค่ะ ก็คงจะประมาณนี้ค่ะของป้าแก้วป้าก็เสร็จไปละ นี่ นะคะ ก็เดี๋ยวเราก็ไป เรียกลุงคริสลงมาชิมกันนะคะ รสชาติพุดดิ้งของป้านะคะ พุดดิ้งโยเกิร์ตนะคะ เป็นเมนูที่กินแล้วไม่อ้วนนะคะ ลองไปทำดูนะคะ เดี๋ยวเราไปชิมกันนะคะ โอเค พุดดิ้ง อินเลิฟ พร้อมเสิร์ฟ
Pudding, sweet food.
พุดดิ้ง yes นี่ค่ะ
Yes.
อันนี้ก็
Nice.
ของลุงคริสแต่ you ต้องกินไปด้วยแล้วก็ in love ไปด้วยนะ
Oh, so sweet.
เอ่อ you จะเอาไอ้ที่รองเลยไหม หรือว่า มันจะดูเวอร์ไป
Um, give me the heart.
<laughs> แกบอกไม่เอาที่รองนะคะ โอเคค่ะ
Lovely. Look at this.
โชว์โชว์โชว์แฟนทางบ้านหน่อยซิ
Wow.
นี่นะคะ
Nice.
เลิศค่ะ <laughs> ตีปีกสิ พร้อมบิน เออ
Nice.
โอเคนะคะ
Wow.
ก็
Lovely surprise.
อือหือ
Sweet food, nice.
โอเค
Okay.
เอ๊ะ ไม่เอาคิด <laughs> ไม่เอาไอ้ที่รอง เอาที่รองไปเก็บก่อนนะคะ โอเค ลุงคริสอ่า ดื่มกาแฟ ดื่มกาแฟยังชงให้ร้อนๆ
Yeah, with the
เรียกอุ้ย มัน มืดไป
famous with the famous cup. Mm.
ลืมเออ มันมืดนะคะ โทษทีค่ะ โทษทีนะคะ
So, okay.
<laughs> พอดีป้าอยู่ในครัว ค่ะ ก็นะคะเรียบร้อยแล้วนะคะ พุดดิ้งโยเกิร์ตนะคะ อินเลิฟ นะคะ
<laughs>
อินเลิฟ นะคะ ทำแบบง่ายๆทำกินเองได้ที่บ้านเลยนะคะ กินกับคนที่เรารักเราชอบหรือว่ากับครอบครัวกับเด็กๆจะชอบเลยนะคะ
Uh-huh.
ป้าเพรชชี่ก็ทำให้ดูแล้วทำง่ายมากทำไม่ยากเลยนะคะ ตกแต่งตามที่เราชอบเลยชอบแบบไหนจัดไปเลยนะคะ ไม่ต้องเกรงใจผู้ใดเลยนะคะ จัดไปเอาที่เราชอบเลย เดี๋ยวตอนนี้ป้าเพรชชี่กับลุงคริสก็มาขอชิมกันนะคะ เดี๋ยวเราขออนุญาตชิมก่อนนะคะ
Mm-hmm.
มาชิมด้วยกันค่ะ ก็มีกาแฟด้วยค่ะ จะได้
Wow.
เอ่อ
Can I try?
โอเค you you กินแล้ว you ต้องแบบว่าอ่าแบบ
Mm-hmm.
ทำท่าทาง in love ด้วย eat แล้ว make feel feel in love ด้วย
Wow. I miss pudding a lot.
อ่าแกแกไม่ได้กินพุดดิ้งนานแล้ว in love สิ
Mm.
<laughs> In love ไม่ใช่มามองหน้า <laughs> หัวเราะนี่ไม่รู้เรื่องนะ I want you make in love when you eat แล้วก็ไม่ใช่มา
Mm.
what my friend
How, okay.
<laughs> โอเค
How how you want me acting that?
ก็ up to you ไง up to you ไง
Okay.
แบบ when you in love อ่ะ when you สิบแปด
Mm.
ปีอ่ะ eighteen years สิ <laughs> ลุงคิดบอกย้อนไปสักไกลหรือ เปล่า
Too long ago.
too long ago ก็บอกนานไปนิดนึง
Mm.
<laughs> อันนี้หน้า in love แล้วเหรอ Did it in love <laughs> เอ้ยแฟนทางบ้านของลุงคิดชอบทำตาวิ่งวิ่งข้างเดียวอย่างนี้นะคะอันนี้นะคะกับเนาะก็ขำๆกันไปนะคะโอเคเป็นยังไงรสชาติ
Mm. This is really good. It's um like always,
ทำใส่ภาชนะเลยก็ได้นะคะ
not too sweet.
ใช่ ค่ะเพราะว่าถ้าเราจะกินลดความอ้วนก็อย่าไปใส่น้ำตาลเยอะนะคะ
I love that. Love that. Mmm.
ว้าวเนื้อนุ่มมาก
Mmm. Match really good with the fruits.
อืมอืม
Lovely.
มีเพิ่มด้วยนะ
Mm.
อืมถ้าต้องการเพิ่ม
Mm-hmm.
อืม
Mm.
วินุ่มเนาะ
So good.
มันนุ่มนะคะนุ่มมากเลยอ่ะอืม
Mm.
อืมนุ่มดีจัง
Mm.
นุ่มละมุนเวลาอ่ะเป็นแก้วๆอย่างนี้ก็ค่อยๆแคะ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 ข้างๆเขาออกเอานะคะอืม
I can really taste you make with love.
เดี๋ยวนี้ลุงคิดบอกว่า
Mm. Yes.
ฉันสัมผัสได้ว่าเธอทำด้วยความรัก
Mm-hmm. Oi. You know?
เออ
Mm-hmm. Okay.
มึงอ่ะ
I can taste you make that with love. <laughs> Really?
ลุงคิด
Mm. I can say the difference.
ลุงคิดบอ กว่า
If somebody cook with love.
ลุงคิดสัมผัสได้ว่า
Mm-hmm.
เอ่ออะไรนะ
It's a special taste. I, I cannot explain.
ลุงคิดบอกว่าสัมผัสรสชาติได้
You have to
ว่า
you have to feel it in your heart.
ทำไปด้วยอ่าทำไปด้วยความรักหรือเปล่าอ๋อแน่นอนสิแน่นอน
Okay? It's the it's the love taste.
เหี่ยวเวอร์แก่กันแล้ว
Yeah. <laughs>
แก่กันแล้วแก่แย้วแก่แย้วอย่าเวอร์โอเคนะคะก็พอดีอากาศมันมันมันฝุ่นมันเยอะนะคะแล้วควันมันเยอะมันก็เลยแบบขึ้นจมูกป้าหน่อย
Mm. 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 Good.
เป็นไงอร่อยใช่ไหม
Love it.
แล้วก็กินเยอะๆโอ้อีกไหมเดี๋ยวยกให้
Mm-hmm. Yep. Mm. Mm.
อุ้ยอุ้ยโทษนะคะ
Mm. Keep it.
อืมบิบมาชนแก้วกาแฟ
Mm-hmm. Drink out.
อันนี้แก้วนะอันนี้โอ่งมังกร
Drink out.
อันนี้อ่า you understand โอ่งมังกรอ่ะ in the อีสานอ่ะเป็น back big bucket อ่ะ when have raining อ่ะ them to take a big bucket for take water for drink อ่ะ
Yeah.
อันเนี้ย
This is a good, yeah.
โอ่งมังกร
Mm.
ทำดูนะคะทำง่ายด้วยค่ะอร่อยด้วยทำให้อิ่มด้วยนะคะแล้วเราไม่อ้วนด้วยเพราะเราทำจากโยเกิร์ตนะคะ
It's lovely for for Valentine's Day.
อื ม แล้วโย เกิร์ตก็ดีต่อลำไส้อยู่แล้วค่ะ
Huh? Next Valentine's Day, I have to remember that.
อือฮึ
Mm.
ไม่ต้องเน็กก็ได้ทำกินได้เรื่อยๆ can make eat many time
If you feel romantic,
yeah ถ้ามีคนอืม
like you, like you felt romantic today.
อือฮึ ใช่
Okay.
ถ้าเรา feel แบบว่าจะโรแมนติกอะไรเงี้ยเราก็ทำกินได้เลยทำง่ายด้วยค่ะทำไม่ยากด้วย
Okay. Yeah, you have to serve with fruits. It's really good.
โอ้ใช่ค่ะ เมื่อกี้บอกว่าให้เสิร์ฟพร้อมพร้อมผลไม้อย่างเงี้ยค่ะมันจะเข้ากันมาก
Mm-hmm. Mm.
อร่อยเนาะมันนุ่มอ่ะ
Mm. It's good.
มันนุ่มแบบละมุนลิ้นมากเลย
Yeah. And not make you. It's not a lot of calories,
ใช่ เมื่อกี้บอกว่าของแคลอรี่ไม่เยอะใช่
but it's a perfect sweet food.
อันนี้เป็น for diet ไง
Mm-hmm.
อันนี้เป็นอ่าเป็นอ่า food for diet
Diet pudding.
เป็น yeah เป็นเป็นเป็น sweet food for when people diet อ่ะ
Yeah. Uh, yeah.
สำหรับคนที่อ่าอยู่ในช่วงอ่าดูแลรูปร่างแต่อยากกินของมันอ่าของหวานอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็นี่แหละค่ะลองทำกินดูไม่ยากด้วยค่ะไม่นานด้วยมันนุ่มมันละมุนลิ้น
Mm-hmm. Mm-hmm.
You want when I in love when eat และ in love อ่ะเดี๋ยว ป้าจะทำท่าทาง
Ah, no.
in love ที่เป็นเป็นกินของเมื่อกินของอร่อยแล้ว in love อ่ะอืม
Oh no. What's that?
ลุงคิดบอกว่า
What was that?
ลุงคิดบอกบอกว่ามันคืออะไร
Do again.
ดูบอกว่าทำอีกสิ
Huh? One more.
อ๋อเขาบอกว่าทำอีกสิ
Uh-oh.
นี่อยู่เป็นยูเซโอโอเนี่ยเมื่อลุงคิดบอกโอโอนี่ป้าไม่ค่อยมั่นใจเลยนะคะ
Okay, okay, okay.
โอเคโอเคนะกินแบบ in love ใช่ไหม
Oh, <laughs> oh, I have to cut that. Oh no. <laughs> Come out of your nose. <laughs> Come on.
โอเค
Okay, can you do that again?
ลุงคิดบอกให้ทำใหม่สิ
Huh?
ทำใหม่นะคะโอเคกินแบบว่า in love นะคะสไตล์ป้าเพชซี่แล้วจะอินยังไงเนี่ยโอเคนี่อย่าจะมาหัวเราะเราเวลานะ
I look away.
อืมอืมเหมือนปวดฟันป่ะเซมไอเฮิร์เซมไอเฮิร์ฟันป่ะ
<laughs> So, <laughs> are we good acting or not?
ไม่ได้อ่ะมัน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 อายอ่ะเนาะมันไม่รู้อ่ะมันมากินแล้วมันทำท่าทาง in love อ่ะมันยังไงอ่ะมัน
It's really, it's um, have to come from the heart.
อ้าวโอเค come from the heart สิ
<laughs>
เอาเขาบอกว่าต้องมาจากหัวใจเอาเอาเอาหัวใจสิทำมาจากหัวใจมันต้องเป็นยังไง
Mm.
นี่เลยเหรอ This is
I can feel it. Maybe not look like that, but I feel it.
เออ มองไม่เห็นเลย โอเคนะคะ ลืมเลยนะคะคือมันอายุเยอะแล้วค่ะ จะมากินแบบ in love มันก็เนาะพยายามละ พยายามไม่ขึ้นนะคะ ก็ลุงคริสจะหมดจานแล้วอ่ะลุงคริสแบ่งนี่ไปได้นะ
Thank you.
ไม่เอาเหรอ
Enough love.
อืมเขาบอกพอละ
<laughs> Enough love for today.
enough ละ
Yep.
enough หมายถึงพอละอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็นะคะป้าเพรชชี่ก็มาทำให้ดูแล้วนะคะ พุดพุดดิ้ง
Mm-hmm.
โยเกิร์ต อินเลิฟ แบบง่ายๆ เลิฟเลิฟได้ที่บ้านเลยนะคะ ก็มาทำให้ดูแล้วมาชิมให้ดูแล้วกับลุงคริสนะคะ ก็คลิปนี้ถ้าผิดพลาดอะไรหรือว่าไม่เหมาะสมอะไรก็เอ่อ rate twenty-eight ไหม this clip อะ rate twenty-eight up
Yes.
if the if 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 this clip แบบว่า too dangerous
Too dangerous for who?
<laughs> อ่ะ twenty-eight rate rate ไง you see some คลิปวิดีโอเป็นแบบว่า
Ah.
เอ้ย ดีๆ ต้อง eighteen up did it clip maybe rate twenty-eight or thirty-eight
Ah, rate, rate, rated R, rate, rated adult.
เออ นะคะ ก็สนุกสนุกกันภาษาคนแก่นะคะ ก็คลิปนี้ป้าเพรชชี่กับลุงคริสก็ขอลาแค่นี้ไปก่อนนะคะ อ่า ก็อย่าลืมกด subscribe และกดลูกกระดิ่งปิ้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 งไว้ด้วยนะคะ เวลาป้าเพรชชี่กับลุงคริสมาอัพวิดีโอคลิปก็จะได้ไม่พลาดทุกคลิปของเราสองคนนั่นเองค่ะ ส่วนคลิปนี้ป้าเพรชชี่และก็ลุงคริสขอลาแค่นี้ไปก่อนนะคะ เจอกันคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
บ๊ายบายค่ะ ทำดูนะคะ ทำไม่ยากเลย ดีค่ะ
Thank you for watching. In love.
เวอร์สวัสดี